สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยนะครับพาทุกท่านมาชมวัวลาน อีกคอกหนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งคอกนี้นะครับ ตามที่ผมได้ ขับแล้วก็เข้ามาในรั้วบ้าน ก็เป็นอีกคอกหนึ่งนะครับที่ มีวัวลาน จำนวนเยอะพอสมควรในทีมเนาะ
เยอะครับ
เยอะพอสมควร
เยอะครับ
เยอะครับ
ประมาณ 40-50 ตัว
ได้ครับ
นะวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านท่าต้นโพนะครับตำบล ท่าคอยนะครับอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมคอกวัวลานอีกคอกหนึ่งนะครับ ในวงการวัวลานนี่เวลาออกลานนี่ใช้ชื่อว่าอะไรครับ
ซุ้มเด็กเพชรครับ
ซุ้มเด็กเพชร
ซุ้มเด็กเพชรท่าขามโอเคนะครับ ที่นั่งกับคุยกับทางเราวันนี้ก็จะมีท่านแรกชื่อใหม่
ไม่ครับ ครับ
ท่านที่สอง
ฟิล์มครับ
ฟิล์มท่านที่สาม
ติมครับ
ติ๋มท่านที่สี่
น้องครับ
น้องท่านที่ห้า
หมูครับ
โมงนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะก่อนอื่นทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่มานั่งพูดคุยกันแล้วก็ต้องขอขอบคุณนายพวงด้วยนะชื่ออะไรนายพวง
เสียอุ้ยครับเสียแบงค์ครับ
เสีย อุ้ยเสียแบงค์นะครับที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่อง
ครับ
มาถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับโบราณที่บ้านนะครับ คงในเบื้องต้นเราคงต้องคุยเรื่องทั่วๆไปเนาะก่อนเรื่องว่าเรื่องโบราณเพราะคนเพชรเราก็เล่นเล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็รู้กันอยู่
ครับ
นะสุดเดียวจะเล่นแทบทุกหมู่บ้าน นะแล้วก็แต่ละครอบครัวก็เล่นกันอยู่แล้วนะครับ
ครับ
วัวลานชุดนี้เนี่ยมีกี่เจ้าครับที่เอามาตัวนี้นะครับมีประมาณกี่เจ้า
เนี่ยมาแค่
ประมาณกี่เจ้า
สี่เจ้า
สี่เจ้าครับ
ประมาณสี่เจ้า
ครับ
สี่เจ้ามีของท่านไหนบ้างพอจะบอกได้ไหม
นี่ของท่านนี้
ของผมหนึ่งตัวครับแล้วก็
แล้วก็ของท่านนู้น
นี่ชื่ออะไรครับ
คนนู้นครับไอ้สงกรานต์ครับ
อาจารย์สงกรานต์ครับ
สงกรานต์สงกรานต์
แล้วก็ท่านนี้ครับ
ทางนี้อีกตัวกี่ตัว
นายพวงกำลัง
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัว ก็รวมๆกันมาเนาะ
นายพวงมาพอดีนายพวง
รวมๆกันมา
นายพวงมาพอดีครับเสียอุ๋ยเสียอุ๋ย
อ๋อนายพวงมาพอดี
พอจุดเทวุ้ยนะครับ เทวุ้ยมาดิเขารออยู่
เขาจะรู้จักไหมผวง
พอดีนายพวงเสียอุ้ยอยู่ตรงโน้นนะครับ
กำลังมาครับ
เชิญคุยกันนะครับจะนั่งคุยกันก็ได้
มานั่ง
อันนี้เอาอย่างนี้ไหม
เฮ้ย
หรือยังไงดี
อันนี้มาดิเขาเรียกเขาเรียกว่า
หรือไม่สะดวกเสียอุ้ยไม่สะดวกนะครับเป็นนายพวง
<laughs> กี่อาย
ของทีมเด็กเพชรท่าขามนะครับ
<laughs> อยู่เบื้องหลังเดียวครับเสียอุย
อยู่เบื้องหลังอย่างเดียว
อยู่เบื้องหลังเดียวครับ
ครับตรงนี้ นะครับ ก่อนหน้านี้มีวัวลานชุดไหนที่ของทีมนี้ที่ว่ามีพอมีชื่อมีเสียงว่า ก่อนชุดเนี้ยก่อนที่จะมาเป็นชุดเนี้ยก่อน
ชุดนู้นเลยเราทองเลย
ตัวเลย
นู่นครับ
เราทอง ชื่อพลอย
ชุด
ตัวไหน
ไอ้
ตัวโน้นใช่ไหม
ชุดหัวเก่าๆครับ
ติดไก่เชียวเก่าๆครับ
เออ
ชุดที่ว่าเก่าๆ
แต่ว่า
เก่าๆก็มีตัวไหนบ้าง
ก็มีชุดไอ้ตัวนี้แล้วว่าที่ว่าเก่งนะครับชุดที่ว่าตีไก่เฉียว
เดี๋ยว ที่ลูกฝนด้วยนะ
ครับมันเป็นชุด
ลูกฝนมีกี่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าที่ว่า
มีรุ่นเก่ามีสองตัวครับไอ้ตัวเขา
มีลูกฝนตัวหนึ่ง
กับไอ้คังครับ
ไอ้คางตัวไหน
ไอ้คังตัวริมนู้นครับครับ
อ๋อตัวโน้นใช่ไหมเขาโน้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อสองตัวนี่เป็นวัวของ
ที่ว่ายังเหลืออยู่อะ
ปีไหนปีไหน
สมัยที่เตะที่ว่าติดกับลูกเฉียวครับ
อ๋อลูกเชลเลยใช่ไหม
ครับ
ครับสองตัวนี้ครับ
อ๋อเคยติดด้วยใช่ไหม
ไปตีกับทีมงานท่าขามครับ
เหรอ
แพ้ครับ
แต่ว่าแพ้ครับ
แพ้ครับ
อ๋อก็
<laughs> แพ้เขาที่หน้าเบน
อ๋อที่หน้าเบน
ครับ
ตัวไหนติดสองตัวเลยใช่ไหมติดสองตัวเลยโอ้เนาะ เขาเกษียณนานยัง
นานแล้วครับ
มาแล้วครับ
หยุดเขานานนะครับ
ยืนอยู่เท่าไหร่
หยุด
พวกนี้
หลายปีเนาะ
เลี้ยงใจตายครับ
เอาไอ้ลูกฝนก่อนลูกฝนเนี่ยเป็นเหล่าที่ไหน
ผู้คนเราที่ไหนผมไม่รู้อะครับแต่วัวเขาซื้อมาจากท่าคอยครับ
ตื่นจาก คอย
เป็นวัวของใครตัวนี้พูดถึงที่นี่นะเป็นวัวของ
เป็นวัวของ
เดี๋ยวตี
เฮียตี้ครับเขาไป
เฮียตีใช่ไหม
ครับ
วันนี้ท่านก็อยู่ในทีมด้วยกันนะเนาะ
ก็อยู่ด้วยกันนะครับ
อยู่ด้วยกันครับแต่วันนี้เขาไม่อยู่ครับ
อ๋อ เป็นวัวซื้อมาจากท่าคอย
ครับท่าคอย
ซื้อมาตอนวัวอายุเท่าไหร่ อายุวัว
รุ่น ประมาณเท่าไหร่แล้ววะพี่หมง ซื้อมาประมาณเท่าไหร่แล้ววะ
ซื้อมานานแล้ว
ตั้งแต่อายุวัว รุ่นหรือว่าไง
ตอนนี้ก็
รุ่นๆครับซื้อมารุ่นๆแหละ
รุ่นเนาะ ก็คือเขาวิ่งแล้วเอาเพื่อไงวิ่ง
ประมาณอะไรนี่แหละครับประมาณอะไร
ครับเขาวิ่งแล้ว
แล้ว
วิ่งแล้วครับ
ครับซื้อมาแล้ว
อ๋อซื้อแพงไหมสมัยนู้น
สมัยนั้นซื้อ25,000
25,000
ครับ
เมื่อ
วัวสมัยนั้น
เขาให้
เมื่อกี่ปีที่แล้ว
โอ้
10 ปีได้
10 ป่าครับ10ป่าได้
ที่ว่าติดกันมานะที่ว่าพูดกัน
10 กว่าใช่ไหม
ครับ
ป่าปีเนี่ย
อ๋อ10 กว่าปี เขาเป็นบาทไหนตอนแรกที่เราซื้อมา
เอาบ้านนอกเขาได้หมดครับบ้านนอก
บาลองครับ
บาทนอกบาทรองได้หมด
เขาแก่
ได้หมด
ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
มันได้ทุกช่องเลยตัวนี้ครับ
เขาถนัดบาไหน
บาเก่งก็คือบาหลองครับ
บา
บารอง
ครับ
ลองครับ
กี่ไฟ ช่วงตั้งแต่ที่เริ่มมาอยู่กับเราเนี่ยจนถึงเกษียณเนี่ยจำได้ไหม
โอ้โห
จำ
อะไร
ไม่ได้ครับม
จำไม่ได้
ประมาณ
ครับ
ันไม่เคยแพ้ใครครับตัวนี้
กี่ปีเอาเงี้ยกี่อยู่กี่ปี
เป็น10ครับ
เป็น10ใช่ไหม
ครับบัว
10 ขึ้นแน่นอน
เพราะว่าสมัยโน้นมันวัวมันเล่นก็เล่น เดือนละ เดือนหนึ่งได้ผูกถึง2 ครั้งไหม ไม่ถึงเนาะ
3 ล้าน4 ล้านครับ
ได้ผูกขนาดนั้นใช่ไหมโอ้
เมื่อก่อน
ใช่
เยอะกันเนาะ โอ้ปีหนึ่งนึงก็สมมติว่าเฉลี่ย2 ล้าน ปีหนึ่งก็24 ไฟท์โอ้ อย่างบาลองไม่เคยแพ้เลยใช่ไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่เคยแพ้ครับ
ไม่เคยแพ้
ยังไม่เคยแพ้ครับมาลอง
โอ้
แต่ไอ้นู่นแพ้ครับไอ้ตัวนู้น
ไอ้ลูกผลนะครับเป็นวัวท่าคอยโอ้
ครับ
ตัว ของเราหมอปลานะ
สืบแล้วว่าดูวัวท่าคอยเพื่อไง จนช่วงเราเขาอยู่ไหมรู้ตัวนี้
ไม่รู้ครับว่าเราขอซื้อจากไหนก็
อ๋อเขาไปซื้อมาจากท่าคอยอีกที
ติดต่อเขา ครับ
แต่ต้องไปถ้าอยากรู้เป็นวัวที่ไหนเหล่าที่ไหนก็ต้องไปถามที่ท่าคอยอีกที
ครับ
อ๋อ
แต่ชุดผมไม่ค่อยเดินเราครับ เน้นวิ่ง
ไปดูที่ร้าน
<laughs> ใช่
ดูที่ร้านยิ่งซื้อเลย
ซื้อ
ไม่ได้ถามเราด้วยบางครั้ง
เราไม่ ถ้าตามหาเราก็คงไม่เจอครับ
ไม่ ก็คือบางครั้งไม่อยากจะถามว่าพูดง่ายๆเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
เราซื้อมาเอาเล่นเล่นเล่นกันว่ากันไหม
ตอนนี้ซื้อมาเหมือนกัน
ตอนที่ เขาเก่งนี่มีคนคิดจะขายคิดมีคนมาติดต่อซื้อไหม
มีครับสมัยนั้นเขาไม่ขาย
มีเยอะครับ
เยอะไหม ให้ราคาเท่าไหร่กันนะพอจำได้ไหม
ก็
ก็เป็นแสนนะครับ
หลักแสนนะครับแสน
เลอ
ครับ
ขึ้น
โอ้เนาะ ดูเป็นวัวตัวเก่งนะครับตัวนี้ผมเอาขึ้นทำเนียบวัวลานนะครับเป็นรุ่นเป็นวัวในตำนานเนาะตัวนี้เนาะวัวลานในตำนาน
สองตัวเนี่ย
อีกตัวหนึ่งชื่อ
ขังครับ
ไอ้ขัง
ครับ
ครับ
ไอ้ขังนี่เป็นเหล่าที่ไหนเนี่ย
ไอ้ขังไม่รู้เราที่ไหนครับ
เป็นวัวของซื้อมาจากเจ้าไหนอะเอางี้ว่า
คือว่า
ซื้อจากป้าซอยครับ
ปลาซอยท่ายางครับ
ป้าซอยขยางครับ
อ๋อปลาซอยทะยาง เหล่า ทางโน้นเขาก็ทุกวันนี้เขาเล่นอยู่ไหมเจ้านั้น
ป้าซอยเขาเลิกแล้วครับ
เขาเลิก
เลิกแล้วใช่ไหมอ๋อ
ครับ
อายุไล่เลี่ยกันไหมวัว
ไล่เรียกครับ
ไล่เรียกกันเลย
ไล่เรียกครับ
ซื้อมาพร้อมกันไหมใกล้เคียง
ไอ้นี่ซื้อมาก่อน
กันไหม อันนี้มาก่อนเนาะ โอ้ ผลงานเขาเป็นไง
ก็แพ้นะครับ
ไอ้ครั้งเนี้ย
แพ้บ้าง
ซื้อหมามันก็แต่จริงๆมันเก่งโอ้โหตัวเนี้ยแต่ซื้อหมามันก็แพ้ลมหนาวแพ้ตัวเก่ง
เขา เลยแล้วเขาถนัดบาทไหนตอนนี้
บาลองครับ
บอลล้อเหมือนกัน เลย
ครับ
กี่ไฟพอๆกับไอ้
มันก็แพ้หนเดียวแหละครับตั้ง
ลูกฝนไหม
แค่คนเดียว
บาลองแพ้คนเดียวเหมือนกันโอ้
มัน
ผมก็
ก็แพ้ลมหนาวครับตัวเก่งครับ
ลมหนาวแล้วก็เรามาแพ้ลูกเชลฮะ ลูกเชลแต่ไหนแพ้
ลูกเฉียวนี่ไอเหลาทองแพ้ครับ
เจอตวง
เหลาทอง
เราทองสมัยนั้นเรา
เลยว่าขายไปครับ
ครับแต่ค่าย
ทอง
อ๋อเหลาทองขายไปแล้ว
ไปครับ ครับ
แต่ตัวนี้เคยเจอลูกฝนไอ้ที่เจอไอ้ลูกเชลไว้สองตัวเนี่ยไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่เคยครับแต่
ไม่เคย
อ๋อที่ว่าเจอไม่เคยเจอใช่ไหม
ว่า มันก็ใส่คานนะครับมันก็อยู่
ได้คันด้วยกัน
อยู่
ในคาน
ไอ้ฝนมันอยู่ใน
ในทีม
อ๋ออยู่ในคานด้วยกันอยู่ใน
ทีม
ใช่ครับ
ครับมันอยู่ในคานเดียวกันครับ
คานด้วยกัน อยู่ในคานกับไอ้เหลาทองเนี่ยไว้ง่าย
ครับ
ใช่ครับ
เหลาทองไอ้ตัวบ่ารองใช่ไหม
ครับ
คนนี้ก็เป็นคานสามคานสี่เขาว่าไป อ๋อ เนาะ
ไอเราพี่อุ๋ยขายเท่าไหร่นะ
85,000
85,000สมัยนั้น
สมัยนั้น
ก็เอาเรื่องกันนะ
ก็เยอะครับ
แฟนก็เยอะครับ
แพงถ้าเทียบกับ
ครับ
แพงมากครับ
10-20 ปีที่แล้วก็เทียบกับสมัยนี้ก็ 4-5 แสนนะ
ใช่ครับแพงมาก หายากก็มึงวัวเงินแสนเมื่อก่อน
หายากหายากถ้าหลักแสนก็หลักล้านทุกวันนี้แหละ
ใช่ครับ
เออ
แต่เดี๋ยวนี้วัวมันหลักแสนขึ้นเลย
หลักแสนขึ้นถ้าตัวเก่งหน่อยก็แสนขึ้นนะ ที่เป็นตำนานก็สองตัวเนี่ยเนาะก็มีที่อยู่
ล่าสุดคือเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ตอนนี้นะ
ครับ
แล้วนอกนั้นก็ที่ไล่ๆหลังๆเนี่ยก่อนที่จะมาชุดเนี้ยมีอีกไหมที่ว่ามีชื่อแล้วขายออกไปเนี่ยขาย
มันก็มีนะครับ
ดูตัวไหนบ้าง
เกี่ยวธุรกิจ
ไอเรื่องธุรกิจนี่
เหลืองธุรกิจ
สมัยนั้น
สมัยนั้นก็
นะ
ธุรกิจ
นานยังเหลืองธุรกิจ
ก็นานแล้วครับ
นานแล้วครับเกือบ20เลยมั้ง
เกือบ20 ปีแล้วเหรอ
ที่ทนายแอนซื้อไปครับ
สมัยนั้น
อ๋อเหรอ
บอลหัวที่ท่าขามนี่แหละ
ที่ว่าแพงที่สุดของเมื่อก่อนครับ
สมัยก่อน
200,000ใช่ไหม
200,000 ใช่ไหม
สองแสนห้า
250,000
เข้าประมาณ20 ปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
โอ้โหเนาะ ไม่ได้เนาะ มันนี่มีรูปอะไรไม่มีเนาะสมัยก่อนไม่มีรูปเนาะ
ไม่มีครับ
ไม่มีรูปครับ
สมัยนั้นพวกรักบี้
บักบี้ใช่ไหม ก็ ดังวงการอยู่เนาะ อืมก็
ซื้อทอดกันมาแล้ว
แล้วชุดนี้ที่เราที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยอันนี้ชุดนี้มีนานเนี่ย
อันนี้ชุดไม้ล่าสุดครับ
ชุดใหม่ล่าสุดนี่นะ
อันนู้นชุดรองที่มา
ชุดรอง
ไอ้คือต่อมา
ต่อมาก็เป็นชุดนี้
ครับต่อจากชุด
ชุดไอ้ลูกขนเนี่ยนะ
นี้ ครับ
แล้วชุดนั้นนี่เป็นไงบ้างชุดนั้น
ก็แต่ละตัวที่
ตัวนั้นซื้อมาครับ
ซื้อ
ซื้อ200,000ครับตัวนั้น
ตัวโน้นใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรตัวนั้น
ไอเช่ครับ
เช่
ไอเช่เป็นวัวที่ไหนไอเช่
มันวัวล่องละกำครับเจ้าของ
รอดกรรม
ลองละกำ
มันชื่อไอเช่แหละครับผมก็เลยเรียกมันไอเช่
อ๋อเลยเรียกไอเช่แต่ชื่อเดิมไม่รู้
ครับ
ชื่อ
ชื่อเดิมไม่รู้ครับ
ไม่รู้แต่เรามาตั้งที่นี่เป็นไอเช่
ครับ
ได้มาตอนอายุเท่าไหร่
ก็ มันก็หัวใหญ่แล้วนะพี่มันไม่แก่แต่ว่า ก็มันก็เก่งครับ
ก็เต็มนุ่มอ่ะ
มันเต็มนมแล้วครับ
ซื้อมาตอนเต็มนุ่ม
ไปเจอยังไงตัวนี้ไอเช่เนี่ยถึงตัดสินใจซื้อ200,000เนี่ย
เจอวิ่งเหมือนกัน
ก็มันวิ่งดีครับ
เลอ
ครับ
อยู่ป่ะพี่อุ๋ย
บ่าไหนที่ไปเจอที่เขา
บาลองครับ
บ่าลอง
ไป
ครับ
ตอนนี้ยังเล่นบ่าลองอยู่ไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่เล่นแล้วครับมันเก่าครับ
อ๋อเกษียณไปแล้วใช่ไหม
ไม่ได้เกษียณก็คือว่าเรา
แล้วก็ใส่คางเดียว
แต่การอ๋อเขาก็อายุเยอะก็ขยับเขาออกไป
ขายอยู่ในก็อยาก
ขยับครับครับ
ขยับเข้าไป
ครับ
อ๋อ ผลงานเป็นไงบ้างบ่าลองเนี่ย ตอนที่เขา เจ็บฮอตเนี่ย
ตอนที่ฮอตมันก็
รุ่งๆเนี่ย
ตอนนั้นก็มีชื่อแหละ
เก่งนะครับ
เลย
มาแดง200 กว่ารอบ
กี่ไฟท์ทั้งหมดบ่าลอง
อยู่นี่ผมไม่ได้ตั้งมั้งครับอยู่เนี่ยไม่ได้เคยตั้งเลย
ก็คือวางคานอย่างเดียวเลย
ครับซื้อมาก็ไม่เคยตั้งเลย
อ๋อ แล้วทำไมอ่ะเราก็ซื้อ
มั
<laughs> มันไม่ได้มันน่าจะได้ลองมาแล้ว
นมีเยอะอะพี่
อ๋อเลือกเอา
ครับมัน
เลือกเลือกวางเอา
มีหลายตัว
วัวหลานนี่สำคัญทุกตำแหน่งนะครับ
ใช่วางดูตรงไหน
ทุกช่อง ก็ต้องหาเสียบขาดตำแหน่งหนึ่งก็แพ้
คือพูดง่ายว่าครั้งเราก็ตั้งใจเอามาเป็นคานด้วยว่างั้นอ่ะ
ครับ
เราอาจจะมีตัวบ่ารองบ่านอกที่เรา
ใช่ ใช่
เล็งว่าเรามีอยู่แล้วอ่ะเอาตัวนี้มาเสริมน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อ
วัวหลานสมัยนี้ด้อยตัวหนึ่งก็แพ้แล้ว
ไอ้แปดตัวเนี่ย
จบแล้ว ใช่
นอกจากตัว
แล้วก็มีนี่
ลูกเช่เรามีตัวไหนอีกที่มันไล่กันมาอีกตัวนี้ใช่ไหม
ดอก นี่ดอกนี่ครับ
ไอ้ดอกเนี่ยครับ
ไอ้ดอกวัวที่ไหนเนี่ยดอกเนี่ย
ไอ้น้องโพครับ
หนองโพ
วัวเพียเรือนครับซื้อเพียเรือนมาครับ
หนักได้มานานเนี่ย
นานแล้วครับตัวนี้7-8 ปีแล้วครับ
7-8 ปีแล้วเหรอ
ครับ
บ่าไหน
ไอ้นี่ผมซื้อบาหลองมาเลยครับ
บ่ารองมาวางคานไหมทุกวันเนี้ย
เก่ง
ก็เก่งครับยังเก่งอยู่
วางคานอยู่หรือว่าวางรองอยู่
ตอนนี้วางสามเดียวครับ
ทำ
วางสาม
ครับ
สามชุดใหญ่
โอ้ เอาชุดใหญ่ใช่ไหมวาง บ่าสาม
ครับ
โอ้
แม่งมันเลยแหละ
มีดอกโอ้จะได้เลยนะ
ดอกจอก
สนามล่าสุดเป็นไงบ้างบ่าสามเขาเนี่ย
เก่งครับ
เก่ง
จะได้เลยใช่ไหม
เพิ่งชนะมา
ตัวรองตัวไหนบ่ารองตัวไหน
ตัวนั้นครับ
ตัวล่างไอ้จุดเจ้า
ไอ้
จุดเจ้าสัว
สัว
จุดออกกูดจุดออกกูดครับ
จุดเจ้าสัว
จุดออกูดจุดออกูด
เปลี่ยนไหมล่ะ
จุ
เปลี่ยนชื่อไหมเป็นจุดออกูดครับ
ดออกูด ชื่อเดิมมันชื่ออะไร
จุดเจ้าสัว
จุดเจ้าสัว
ตัวนั้นนะ
ตัวไหน
มาดู
นู่นใช่ไหมไปดูเลยใช่ไหม
นะครับ
อ๋อจุดออกูดนะครับชื่อเดิมคือจุดเจ้าสัวอยู่กับเจ้าของเก่าคือจุดเจ้าสัว
ครับ
ครับ
พอมานี่เปลี่ยนเป็นจุด ออกูดเลย
จุดออกกูด
บ่ารองเป็นไงได้มานานเนี่ย
เก่งทั้งสองบาร์เหมือนกันครับตัวเนี้ย
ประมาณ
สองบาร์ครับบาร์นอกบาร์รอง
เดือน2 เดือนแล้วครับ
อ๋อเพิ่งได้มาเนี่ย
ไว้ใช้ได้เลย
เพิ่งซื้อมาครับ
อ๋อ
เป็นสามสิบบาท
วัวที่ไหน
เดินสายเดินสาย
เล่นสายครับ
เนินทรายอ๋อวัวเนินทรายเนาะอ๋อตรงนี้เอง โอ้
ก็อสอเจ๊กครับ
อ๋อ
ลูกเกิด
ลูกเกิดอสอเจ๊ก
อ๋ออาเจ๊กเจ้าสัวเนินทราย
ครับ
ครับ
อ๋อจุด <laughs> นึกออกแล้วนึกออกแล้วถึงว่าจะเป็นจุดเจ้าสัว <laughs> เป็นไงกี่ไฟมาอยู่นี่2 เดือนเนี่ยนี่กี่ไฟแล้ว
ก็
ทำรองสองคนคุ้มนอกคนยังไม่แพ้เลยครับ
ยังไม่แพ้
มันคือสามไฟอ่ะเพื่อไงไม่แพ้เลย
ครับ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 
อ๋อสนามล่าสุดนี่นานยัง
มันตื้นนี่ครับ
นี่ครับที่ผ่านมาเนี่ยครับ
มันเกิน แล้ว ก็ชนะเป็นบาปาไหนที่ชนะล่าสุดเนี่ย
ที่ชนะมาบาลองครับ
บาลอง
บาลองอะนะกี่รอบ
ครับ
3-4 ติดมั้งครับ
30
อ๋อก็ไม่นานแป๊บเดียวเนาะ
34รอบ 3-4 รอบครับ
เอา เอาตัวนั้นแล้วจุดเอาพุทแล้วตัวไหนต่อที่ว่าได้ไล่กันมาสองดับ
ไอ้ ก็
นี่พวก
มีกระทิงแดงแล้วครับ
แดง
กระทิงแดงที่ไม่นานเนี่ยเนาะ
ที่เพิ่งซื้อมา
ทิงแดงเพิ่งซื้อ
ล่าสุด
กระทิงแดงก็นะท่านผู้ชมครับกระทิงแดงนี่เป็นวัวของทีมงานนิวเนาะนิวเพชรมณีเนาะ
นิวเพชรมณีครับ
ครับ
ก็ได้ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา200,000 350,000ครับ
350,000เนาะ
ครับ
350,000ก็ ประวัติอยากรู้ประวัติของ กระทิงแดงก็ไปดูคลิปของ นิวเพชรมณีนะครับ ที่ผมลงไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับวันนี้ก็ได้ลองแล้วเนาะลองสนามแล้วเนาะ
ครับ
ลองสนามแล้วผลงานก็
ถูกนอกเลยครับ
แพ้มา
ถูกต้องเลยใช่ไหม
แต่ก็แพ้มาครับ
ก็แพ้มาแพ้แบบเป็นไงสูสีหรือยังไง
แพ้ครับ ก็แบบ
สมศักดิ์ศรีครับ
สมศักดิ์ศรีใช่ไหม
ก็
แก้มีโอกาสจะแก้ตัวใหม่ทำตัวใหม่แก้ตัวใหม่ไหม
ก็ต้องแก้กันใหม่ก็ต้องสู้กันใหม่ครับ
แก้กันใหม่เนาะ นะครับกระทิงแดงจะเปลี่ยนชื่อไหมหรือว่าใช้ชื่อเดิมอยู่
ไม่ ใช้ที่เดิมครับ
ชื่อเดิม
ชื่อเดิมกระทิงแดง ตัวต่อไป ตัวไหน
ก็มารุ่นล่างๆก็เป็นพวก
ขยับหรือไม่ชุด
ชุดหนึ่ง
ยอดเพชร
ยอดเพชรครับโอเค
ยอดเพชรมีตัวไหน
ตัวดางเลย
ดัง
ไอ้ดังเนี่ยอ๋อดังข้างหน้าหันหน้ามาเราตัวนี้นะ
ครับ
ครับ
ยอดเพชรที่เป็นวัวที่ไหน
บอกว่า
ซื้อมาจากไหน
เรือ วังดานี่ครับ
งาน
ซื้อหวังคุณดานซื้อบอลหวังคุณดานมา
เลอ นานยัง
2 ปีที่แล้ว
ไป2 ปีแล้วเหรอ
ครับ
ครับ
เลอเป็นไงบ้างผลงานบาไหน
บานรอง
ก็บาลองพี่
บาลอง
บาลอง
เก่ง บานรองเก่ง
เลอเก่งใช่ไหมเป็นไงบ้างชนะแพ้กี่ไฟ
หลายไฟครับ
หลายไฟเลยไฟครับ
หลายไฟ
ไล่ไป
เป็น 10ไหม
เป็น10ครับ
เป็น 10
เป็น 10ครับ
จ้างซื้อมาเป็น10
ชนะ
ชนะ
เคยแพ้เอาไงเคยแพ้ไหม
มีแพ้สองคนพี่แต่ว่าไม่ได้แพ้มันครับเพราะว่า
ไม่ได้แพ้
แพ้ข้างใน
แพ้ในทีมอ่ะ
แพ้ตัวอื่น
ข้างในห่าง
แพ้ในทีมอ่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้แพ้ตัวเขาเอง
ไม่ได้แพ้มันแต่ว่า
บาไหนที่ทำ
บาลองเดียว
บาลองเดียว
บาลองเขาเคยผูไม่เคยผูบานอกเลย
ไม่
ไม่เคยครับ
ไม่ใช่ไม่พูด
ก็ ลองอาชีพอ่ะพูดง่าย
ว่าลองอย่างเดียวครับตัวนี้
ชีพครับ
อ๋อ ลอง10ไฟ เกิน10ไฟนะครับตัวนี้
เคย
เกิน10ไฟเนาะ
เกินครับตัวนี้
ครับ
เกิน10ไฟนะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นทำเนียบวลามอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้
ยอดเพชร
นะครับ ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อละ
ยอดเพชรครับ
ยอดเพชร
ยอดเพชรนะยอดเพชรยอดเพชรนะครับตัวนี้ นะครับฝากติดตามผลงานล่าสุดสนามไหนมีดานเนี่ย
ก็
ไอ้นี่ไอ้สามยอดครับที่เขาไปกันมา
ทำมายอด
สามร้อยยอด
แพ้มา
แพ้มา
ที่บอกว่าแพ้เนี่ยที่ว่าแพ้ตัวเอง
แพ้
แพ้ในทีมอ่ะ
ครับ
ยอดเพชรตัวต่อไป
เคนมผง
เคครับนี่ลูกเค
ตัวนี้ใช่ไหม
บาสามอาชีพ
บาสามครับ
บ่าสามอาชีพเค
เคนมผงครับ
เคนมพงครับ
นมผงเป็นวัวจากไหน
ปากต่อครับ
ปากตอก
ครับ
ได้มานานแล้วตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้หลายเดือนแล้วครับ
ต้นปีนะต้นประมาณต้นปีซื้อ
ต้นปี65นี่นะ
ครับ
เป็นไงผลงาน
ก็
อยู่กับเขานี่เป็นบ่าเลย
บาสาม
บาสามอาชีพครับ
บ่าสามเลย
โดดเด่นครับตัวเนี้ย
อยู่ขามก็สามเหมือนกันโอ้
ครับ
ก็
แพง
น่าจะโดดเด่นที่สุดในขาน
คือแพงไหม
ตัวนี้ซื้อไม่แพงครับซื้อ 85,000ครับ
เขาก็ซื้อได้ถูกป่ะ
พวก
ก็
อ๋อเหรอเพราะว่ามันบ่าสามนี่มันที่ผมเจอมาก็อย่างน้อย150,000 200,000 นะอัพแต่ 150,000ในขั้นต่ำเลย
ซื้ อพวกสารวัตรซื้อพวกสารวัตรนิกครับ
ถ้ารุ่นนี้นะที่เจอมานะที่ผมเจอมา150,000ในขั้นต่ำซื้อได้85,000ก็ถือว่า พวกกันอย่างว่าในพวกนี้นะ
นี่
ซื้อสารวัตรนิกมาครับ
อ๋อ
สารวัตรนิก
ปลูกไปกี่ครั้งแล้วมาอยู่นี่
พวกกำนันดินนะครับ
ปลูกกี่ครั้งแล้ว
อันที่สามอย่างเดียวครับไม่
4-5 เดือน
ทำสามเดียวครับ
บาสามเดียว
สามอย่างเดียวครับตัวนี้
ถ้าชุดนี้ออกต้องมันทำสามตัวเดียวครับเนี่ยตัวนี้
นั่นแหละมันสามกี่ครั้งแล้วพูดง่าย
โอ้โห
โอ้ใช่
หลายครั้งครับ
ก็ออกทุกครั้งก็มันทุกครั้ง
ทุกครั้ง
ทุกครั้งเลยเหรอ
มัน
ครับ
เหรอ ผมว่ามีสลับกันบ้างไม่มีเลยคือออกร้านเมื่อไหร่ตัวนี้วางสามเลย
ไม่
วัวมีตำแหน่ง
สามอย่างเดียว
ตัวนี้
ครับ
ชุดนี้มันอาชีพมันบาสาม
วัวมีตำแหน่ง
แล้วมีสามกี่ตัวในนะที่ว่าผมเล่นตัวพระตัวนี้ดูก็ลักษณะไม่ไหวแล้วตัวอื่น
ถ้า
มี
มีแทนนะ
ชุดใหญ่ก็จะเป็นดอกจอบนั่นแหละชุดเล็กมาก็เป็น
แล้วที่ว่าทีมเดียวกันเนี่ยแทนทดแทนกันได้
เคครับ
สามก็มีตัวแบ้นี่อีกตัวครับ
ได้ช่วง
ไอ้ตัวเนี้ย
นี่
ไอ้แบ้เนี่ย
โตโน่ครับ
ตัวนี้เหรอ
ครับตัวนี้ก็เก่ง
ครับ
สามเหมือนกัน
ครับ
เป็นเก่งนอกครับตัวเนี้ย
โตโน่
เก่งนอกครับบาสาม
เก่งนอกแต่วางสามได้สามได้สามได้
สามก็ทำสามก็ได้ครับ มันก็
อ่ะตัวต่อไป ตัวไหนที่ว่า สามอาชีพแล้วตัวนี้นะครับ ตัวไหนที่ว่า
โอ้ยเยอะ
ไอ้เนี่ยไอ้เรื่องนี้มันเก่งนอกตัวนี้ก็
ตัวนี้ใช่ตัวนี้ชื่ออะไรตัวนี้
ครับ ตัวนี้มันชื่อโตโน่ครับ
โตโน่ครับ
โตโน่
ครับ
ครับ
เป็นวัวจากไหนตัวนี้
วัวจากไอ้การที่ไหนนะพวกเจ้าครับตัวเนี้ย
ได้ เพื่อกระเจ้าได้มานานยัง
ก็นานแล้วครับตัวนี้5-6 เดือนแล้ว
เก่งครับบานนอกเก่ง
เลย
ครับ
กี่ไฟแล้วมาอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่สองไฟครับไม่ก็ชนะอย่างเดียวไม่แพ้เลยครับ
ยังไม่แพ้นะ
ไม่แพ้เลยใช่ไหม
ยังไม่แพ้
ผูกล่าสุดวัดเหลาใช่
แล้วก็ไปปลูกนู่นนอนห้วยเอ้ยบกนี่บอผู
ของไฟไม่เคยแพ้เลย
ครับเก่งครับ
เขาเก่งถือว่าเก่งถือว่าเก่งเก่งเก่ง
แล้วก็ซื้อ
ไอ้นี่มาก็ไอ้นี่สามเลยนะ <laughs> ชุดทีมเดียวกันนี่เนาะชุดเดียวกันหมดเลย
ครับ
ใช่ครับชุดเดียวกัน
สามเดียวกัน
เดียวกัน
วัวมีหลายชุดครับ
รุ่นเดียวกัน
วัวมีออกหลายชุด
หัวเยอะ
ก็คือในทีมงานยังมีเยอะกว่านี้อ่ะเพื่อนไง
เยอะ
ยังอยู่
มากกว่านี้
บัวมี
อีกหลายบ้านครับ
40-50 ตัว
คือเราเลือกได้อะเราเลือกได้ว่าจะ
ใช่
ครับ
ครับสลับกันไป
บัวมีเยอะครับ
แต่
แล้ว
มันมีขานเอกออกไปสู้เขากับ ถ้าลานทีก็ผัดกันออกครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นชุดนี้ครับที่เป็นขานเอก
มีทีมหลักทีมสำรอง
ใช่ วัวมีหลายชุดครับ
หลายชุดว่าแล้วจะเลือกเอาอะ
ครับ
เราเจอคู่ต่อสู้ยังไงแล้วก็จะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
จัดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้เนาะ อ่ะตัวต่อไปตัวไหนอีก
อันไอ้ดอกครับตัวนั้น
ตัวไหนดอก
ไอ้ตัวนั้นครับทำ
ต่อกันเลยใช่ไหม
ครับต่อ
ครับต่อ
มันก็ทำคานดีตัวนะครับ
ไอ้สีประดูหน่อยๆเนาะ
ครับครับ
ครับ
ชื่อไอ้ดอกใช่ไหม
เอา ครับ
บาขาน
บาคารเหมือนกัน
บาคานครับ
คานสามคานสี่พวกนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ก็ไล่ไปตามบาบามาครับ
เออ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  ก็ตอนนั้นก็เป็นพวกขานเนี่ยทั้งหมดของมันพวกเนี้ย
มีวัวนอกตรงนู้นครับนู่น
ตัวไหน
หน้าโผนู่น
หน้าโผนี่
อ๋อหน้าโพ
ครับ
หน้าผานั่นก็ทีเด็ด
วัวนอกใช่ไหม
หัวนอกเลยครับ
ชื่ออะไรตัวนั้น
มาชื่อไอ้ผูแล้วครับ
ชื่อโผ
ไอ้โพเลยใช่ไหมเป็นวัวที่ไหน
ครับ
ถ้าก่อน
วัว
วัวท่าคอยครับ
ถ้าคอยอยู่เหมือนกัน ได้มานานเนี่ย
เพื่อนเพื่อนมันซื้อนานแล้วครับ
2 ปีครับ
2 ปีแล้วใช่ไหม ผลงานเป็นไงบ้าง บานอก
เมื่อลอกไม่เคยแพ้เลยครับ
ไม่เคยแพ้ใครเลย
กูก็ไม่หยอง
กี่ไฟต์2 ปี
สามสามสาม
3 ปีไฟแล้วมั้งครับ
สามสี่ไฟต์ก็น่าจะได้วิ่งช่วงหลังนี่เนาะ
สามสี่ไฟเลยได้
ครับ
ใช่ครับใช่
ช่วงหลังโควิดวันนี้เนาะ
ครับ
ครับ
ก่อนนั้นก็คงอยู่เฉยๆอ่ะ
อยู่เฉยครับ
น่าจะซื้อช่วงโควิดเนาะ
ครับ
สามสี่ไฟต์บานอกไม่แพ้เลยก็ถือว่าเก่ง
เก่งตั้งแต่เล็กแล้วตัวสีเนี่ย
เออเนาะ
เก่งตั้งแต่ตัวน้อย
คือแพงไหม
ไอ้ตัวนั้นเพื่อนมาซื้อตั้งเล็ก25,000ครับ
เล็กๆ
เออ
ซื้อตั้งตัวน้อยเลย
น้อยเลยครับ
อ๋อลูกแอร์ลูกแอร์นะ
วัวเล็กเลย ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้แบ่เนี่ยซื้อแผงพี่ซื้อ170,000นี่
ตัวไหนแม่
ไอ้แบ่นี่
แม่โตโน่
ตัวนี้คือ 170,000
ไอ้ตัวโน่นนะครับ
อ๋อไอตัวโน่เนี่ยไอตัวโน่นเลย170,000
ไอ้ดอกกัน100,000
ไอ้ดอกเนี่ย100,000
ครับ
ดอก11
ดอก11ใช่ไหมจริงๆเขาดอก11
ครับ
ในนี้ตัวไหนแพงสุดในนี้ที่เราเห็นโชว์อยู่แล้ว
กระทิงแดงแพงกับเพื่อนครับ
กระทิงแดงเนาะ350,000ตัวนี้นะ ก็ ตรงนั้นก็
วัวนี่ก็หลักแสนเกือบหมดทั้งหมดแล้วมั้งเนี่ยวัวเนี่ย คือกันหมาเนี่ย
มีในทีมงานตัวไหนที่โดดเด่นบ้างในที่ว่าที่ไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้
ก็มีตีนโตพวก
มีตีนโต
โต
ตีนโต
ป้อมปืนครับ
ป้อมปืน
พร้อมปืนตัวนี้ฝา
ครับ
วั
นอก
บานอกครับ
วนี่อยู่
ฝานอกฝารองได้หมด
ครับ
ครับ
ก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ
บัวมีเยอะครับ
วัวอยู่บ้านผู้ใหญ่แบงค์ใส่ค้านครับเลย
เลอ
ไม่ได้เข็นมันมาให้ดู
มีแม่เหล่าโบราณไหมทีนี้ ของสื่ออุ้ยมีแม่เหล่าป่ะครับ ไม่มีใช่ไหม ก็คือวัวที่เล่นซื้ออย่างเดียวเลยเนี่ย
ซื้ออย่างเดียวครับ
ครับซื้อทั้งหมด
โอ้ซื้ออย่างเดียวเลยเนาะ
ชื่อ
ครับ
มูลค่าทั้งหมดนี่หลายล้านอย่างที่บอก2-3 ล้านมั้งนะ
ได้ครับ
ได้ครับเนี่ยแค่ตรงนี้ก็
เนาะ แค่ตัวนี้เรา 2-3 ล้านเป็นล้านล้านอัพอ่ะ
น่าจะเป็นล้าน
แล้วทั้งทีมเนี่ยมีตัวไหนที่ว่าเขาให้ราคาที่ว่าจะปล่อยแล้วให้ราคาแพงสุดมีไหม ในทีมนอกจากในนี้ด้วย
ก็
ไม่ที่เขา
ไม่
ไม่ได้ขาย
ให้เปิดราคาให้อ่ะ หรือคือแล้วบอกว่าไม่ขายก็ไม่มีใคร
ไม่
ไม่ ทีมงานนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่เคยมีใครกล้ามาให้
ไม่ค่อยมีใครเข้ามาซื้อครับ
เหรอ
น้อยคนมากครับ
ส่วนมากจะซื้อเข้า
ทำไม
ถ้าบอกขายจากทีมงานนี้ก็คือต้องเซิร์ฟกับคนปี้แต่ว่าหัวเจ็บเปล่าอะไรเปล่า
ก็คิดว่า โอ้เหรอ
เพราะไม่เคยขายครับ
พูดง่ายก็คือซื้อเข้าอย่างเดียวอ่ะไม่ค่อยซื้อ
ซื้อมาเล่นอย่างเดียว
จะขายก็ยากอะพูดง่าย
บัวมัน
เอาไว้เล่นอยู่ไม่ได้ขาย
นอกจากเสียงเดียวครับ
ใช่ครับนอกจาก
วัว
เขาก็มีปัญหาพูดง่ายมีปัญหาวัวมีปัญหา
ใช่
ขายไปเนื้ออะไรอย่างว่ากันเนาะ
ครับ
โอ้เนาะ
หัวนี่มัน
ส่วนใหญ่จะขายถ้าขายนี่คือ
อันนู้นก็ซื้อ 140,000 นะตัวนู้นครับซื้ออาร์ตเขายังงุ้ม
ทิ้งเลยครับ
ตัวไหน
ไอ้ตัวนู้นนะครับ140,000ตัวนู้น
โคนนู่น เพิ่งจะฟื้นก็มันเจ็บ
ตัวโน้นเหรอ
ครับ ดูครับ
ได้มานานเนี่ย
ก็ได้หลายตัวครับ
เลย
ต้นปีเหมือนกันนะคืออาร์ตเขาชะงุมมา
อืม ก็ถือว่าเป็นทีมงานอีกทีมหนึ่งนะครับที่มีวัวประมาณ50กว่าตัวนะทีมงานทั้งหมดมีกี่คนที่ว่ามีเป็นเจ้าของวัวด้วยเป็นเนี้ย
เยอะ
เป็น
เยอะเยอะครับ
เยอะครับ
ก็
50คนได้เนาะ ประมาณนั้นนะเนาะ
ก็คน คนนู้นตวงนี้ตวงก็เยอะครับ
40-50 คนออกทีก็รถ2 คัน 3 คันนะเนาะ
ครับบางทีก็
เราเตรียมไปพร้อมระบานอกนะทีมคานทีมร้องไอ้ทีมวัวนอก
ครับ
เตรียมพร้อมมาพร้อมสู้นั้นเรามี
เทไมคนจัดแจงครับเทไมเขาแน่นอน
แล้ว
ครับ
เสียไหมเนี่ย
เทไมนี่แหละครับ
เออ แล้วเรา เร็วๆนี้มีร้านไหน
ก็คืนนี้
คืนนี้ครับ
คืนนี้เออคืนนี้ไง ที่ไหน
ดอนห้วยครับ
ดอนห้วยครับ
เราก็ด้วยเนาะลานเป็นงานลาน
ว่า
ซ้อม
ซ้อม
หาคู่กัน
ครับ เราก็ไป
ไอ้
เอา
ซ้อม
แม่มั้งครับ
ไปซ้อม
ครับ
เจบอยทาสิงจัด
อืม แต่นอกจากลานนี้แล้วมีลานไหนอยู่
ก็ทีนี้วันที่ 17นะครับนครชุม
17 ครับนครชุมครับ
อ๋อนครชุม
ครับ
วันที่17ใช่ไหม
ครับ
อันนี้สนามจริงนะตัวนี้นะสนาม
ตามจริงครับ
ตรงนี้ก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะให้พาชมโบราณเอาแต่ละตัวอะไรก็แล้วกันตัวนี้เดี๋ยวให้ทาง
เจไมครับ
ใหม่เนาะ
เดี๋ยวเดิน
ครับเจ
พา
ผ่าเดิน
ไมครับ
มาแนะนำอีกรอบหนึ่ง
ครับการเรียน
ครับ
นะครับ
การอะไรต้องเขาทำเขาดูแลอยู่
ดูแลอยู่ใช่ไหม
ครับ
ครับเก่งครับ
ครับ
ไว้ใจได้คนนี้
โอเคครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมนะครับแต่ละตัวเลยครับ